ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เร่งแล้วจ่ายประกันรายได้ข้าวงวดถัดไป เก้า ธันวาคม หกสาม สูงถึง 40,000 บาทค่ะ คุณจุรินทร์เร่งจ่ายประกันรายได้ข้าวพร้อมเงินหนุนช่วงนี้นะคะส่วนยางพาราจ่ายทั้งบัตรเขียวบัตรชมพูเหมือนปีก่อนจี้การเกษตรการยางเร่งขั้นตอนพร้อมโอนเร็วๆนี้ค่ะ โดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วและมีเม็ดเงินที่ได้เตรียมการไว้ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทได้เริ่มดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างไปแล้วสี่งวดตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสามงวดถัดไปจะจ่ายวันที่เก้าธันวาคมหกสามนี้นะคะผู้ที่จะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทโดยประมาณและมีเงินช่วยเหลือเสริมอีกค่ะไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่สูงสุด สองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับปริมาณการปลูกของเกษตรกรสำหรับผู้ได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดประกอบด้วยเงินส่วนต่าง สี่หมื่น บาทเงินช่วยเหลือสูงสุด สองหมื่น บาทรวมเป็น หกหมื่น บาทโดยเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งพัน บาทจะแบ่งเป็นสองงวดค่ะงวดละห้าร้อยบาทงวดแรกโอนตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า ธันวาคม เป็นวันแรกจะโอนเงิน หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะคะและจนกว่าจะครบทั้งหมดค่ะ และมาตรการเสริมที่จะช่วยให้เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวชะลอการขายเพราะไม่อยากเห็นข้าวเข้าสู่ตลาดมากจนเกินไปจนทำให้ราคาตกโดยมาตรการบรรลุผลนะคะโดยให้เกษตรกรหรือสหกรณ์เก็บข้าวไว้จะได้เงินช่วยเหลือตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโรงสีข้าวถ้าซื้อมาเก็บสต็อกแล้วไม่ปล่อยออกสู่ตลาดจะได้รับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำร้อยละสามขณะนี้ราคาข้าวกระเตื้องขึ้นแล้วเช่นข้าวเปลือกเจ้าตอนนี้ตันละ เก้าพัน กว่าบาทจากเดิมประมาณ เจ็ดพัน บาทและข้าวเหนียวรัฐบาลประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจากที่ตกลงไปถึง แปดพัน บาทค่ะส่วนข้าวหอมมะลิรัฐบาลประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้ราคาขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทจากที่ตกลงตันละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะโอ้โหประกันรายได้นี่เยอะแยะจริงๆค่ะ ซึ่งเกษตรกรนะคะสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านเว็บไซต์นะคะที่ทีขึ้นไว้นี้นะคะที่เมนูตรวจสอบผลการรับสนับสนุนตามโครงการรัฐของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่เปิดขึ้นมาให้เกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกับหน่วยงานรัฐเรียบร้อยสามารถไปตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรว่าเข้าหรือยังเข้าไปเช็คดูได้เลยนะคะโอ้โหมีแต่ข่าวดีทั้งนั้นนะคะในช่วงปีใหม่นี้ยินดีกับชาวนาทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ